ความหลัง มันเชื่อมโยงทุกครั้งดังแผ่นผืน อดีตการผ่านไปไม่ย้อนคืน แต่กลับฟื้นในนิยามความเป็นไป พบคือพบไม่พบก็เหมือนพบ ไม่เลือนลบความรู้สึกยามนึกได้ เพียงมนุษย์มีเกราะกำบังภัย เป็นเปลือกป้องเนื้อในที่อ่อนแอ โลกภายนอกหนทางไม่กว้างใหญ่ โลกภายในอาจยับเยินแทบเกินแก้ ฤดูกาลผ่านไปไม่เที่ยงแท้ เป็นริ้วแผลรอยผ่านกาลเวลา โลกมอบความอ่อนแอแก่มนุษย์ โลกก็มอบอาวุธคือความกล้า โลกมอบทั้งรอยยิ้มและน้ำตา โลกนำพาความไหลหลากที่มากมาย อนาคตงดงามด้วยความหลัง มันมาเตือนทุกครั้งไม่เลือนหาย ยังแจ่มชัดกระจ่างแจ้งเป็นแสงพราย ตราบจนเงาสุดท้ายปิดเปลือกตา พอจะมีบ้างไหม มีเพียงใครสักคน เข้าใจความทุกข์ทนฉันบ้าง พอจะมีบ้างไหม ใครเป็นเพื่อนร่วมทางหัวใจที่ลอยคว้างไว้วัน เปรียบชีวิตเป็นดังลำเรือ เรือทำด้วยกระดาษ ลอยทะเลไม่มีจุดหมาย มีเพียงใจมืดมน ดาวสักดวงมีไหม เป็นแรงใจส่องนำในคืนฟ้ามืดดำแสนเศร้า คนสักคนมีไหม เป็นแรงใจให้เราผ่านเวลาจนเช้าอรุณรุ่ง เปรียบชีวิตเป็นดังลำเรือ เรือท ด้วยกระดาษ เพียงมีใครสักคนร่วมทาง ทางที่เรามุ่งหวัง เปรียบชีวิตเป็นดังลำเรือ เรือทำด้วยกระดาษ ลอยทะเล ไม่มีจุดหมาย มีเพียงใจมืดมน ดาวสักดวงมีไหมเป็นแรงใจส่องนำในคืนฟ้ามืดดำแสนเศร้า คนสักคนมีไหมเป็นแรงใจให้เราผ่านเวลาจนเช้าอรุณรุ่ง เปรียบชีวิตเป็นดังลำเรือ เรือทำด้วยกระดาษ เพียงมีใครสักคนร่วมทาง ทางที่เรามุ่งหวัง เพียงมีใครสักคนร่วมทาง ทางที่เรามุ่งหวัง
กีตาร์ดังเลยยัง ดังแล้วโอเค
ชื่อวันทูโอ้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ไวโอลินดังแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วโอเค
โอเค เอาละครับเมื่อกี้ลองเสียงให้มันเข้าเรื่องเข้าราว
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยโอเคตอนนี้ได้ยินแล้วโอเคครับ
เพลงเมื่อกี้ชื่อเรือกระดาษนะครับเรือกระดาษ มาจากการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบนฝั่งแม่น้ำโวนก้านะฮะเป็นหนังสือที่ คนเขียน ทำเสียงมันหอน คนเขียนชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ลอสกินนะฮะ บนฝั่งแม่น้ำโวนก้าเป็นเรื่องราวของนักเขียนรัสเซียคนหนึ่งชื่อว่าแม็กซิมกอร์กี้ ล่อนเล่พเนจรไปตามแม่น้ำโวนก้านะครับ ชีวิตประสบเรื่องราวต่างๆมากมายก็ผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ เรือกระดาษ เวลาพูดมันเหมือนจะมีเสียงสะท้อนนะ ด้านหลัง ในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ ทำรายการเขียนแผ่นดินสุวรรณภูมินะฮะ ก็ไป หลายประเทศไปเวียดนามไปเขมรไปกัมพูชาไปมาเลเซีย ผมเป็นคนเขียนบทโทรทัศน์นะครับคนเขียนบทกวีก็คือพี่นาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ เราก็เดินทางไปทั่ว ตะเวนเขียนรวมทั้งหมด130 ตอนนะครับออกที่ช่องทีวีไทย PBS นะฮะ อาจจะเคยผ่านตากันบ้างนะครับ แล้ว เวลาเราไปเวียดนามเนี่ยเมืองที่เราแวะพักมากที่สุดนะครับก็คือเมืองดานังนะครับ ดานังนี่เป็นเมืองชายทะเลที่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเวียดนามทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมัย มองโกบุกสมัยจีนบุกนะครับหรือแม้แต่สมัยฝรั่งเศสบุกก็ต้องมาขึ้นอ่าวที่ดานังก่อนนะครับจนกระทั่งมาถึงสมัยอเมริกาสงครามอเมริกาก็ยังขึ้น
นี่ไง
ยกพลขึ้นบกที่นั่นก่อนนะครับดานังก็เป็นผืนแผ่นดินถ้าเปรียบเป็นชีวิต
อยู่ข้างๆ
ก็ผ่านทั้งความสุขความทุกข์ความปวดร้าว เผชิญอะไรต่างๆมามากมายนะครับ เราแวะพักที่ดานังบ่อยผมก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาชื่อว่าเพลง ดานังนะครับดานังลองฟังดูครับ เดี๋ยวอ่านบทกวีครับ สีไปเรื่อยๆครับ ซับทะเลคลามคลื่นด้วยผืนทราย ซับประกายส้มแสดด้วยแดดอุ่น ซับสายลมด้วยหัวใจละไมละมุน ซับพวงแก้มกลิ่นกลุ่นอุ่นอาวรณ์ ซับความงามที่มีด้วยชีวิต รวมอนูความคิดเป็นกลุ่มก้อน สัมผัสความแปรผันทุกขั้นตอน เพื่อจะย้อนพินิจความคิดดู ปล่อยให้มันเคลื่อนคล้อยลอยไปเถิด ในเมื่อเกิดเป็นคนต้องทนสู้ อย่ามองความเคืองเข็นเป็นศัตรู เพราะต้องอยู่กับมันตามคันลอง เห็นกลุ่มเมฆแผ่สยายเป็นรายริ้ว บ้างปิดปลิวกลางหาวราวเที่ยวท่อง ประเดี๋ยวเป็นสิงโตโอลำพอง ประเดี๋ยวลอยลิบล่องคล้ายหน้าคน แล้วเมฆกลายเป็นปลาว่ายหาเมฆ โดนลมเสกกระจัดกระจายเป็นสายฝน สรรพสิ่งแปรเปลี่ยนหมุนเวียนวน แต่ตัวตนฝันทั้งตื่นบนผืนทราย
ที่สุดแห่งจริงจังยังเลิงเร่น ที่สุดแห่งลำเค็ญเป็นเรื่องง่าย ที่สุดแห่งวันคืนที่กลืนกลาย คือสุดท้ายต้องซึมซับกับตัวเอง เห็นลำเรือเรียงราย เห็นผืนทรายทอดยาว ผ่านเรื่องราวถึงอ่าวบานัง เป็นเสียงเพลงแห่งลม คลื่นผสมเคล้าดัง อ่าวดานัง ฟังจำคร่ำครวญ เหนือฟ้ากว้างทางไกล บินเพื่อไปทบทวนเจ้านางนวล ว่ายฟ้าทะเล เห็นเทียนถุงล่องลอยเรือลำน้อยสาดเส ศึก ทะเล ระงมเสียงปืน มีดังปืนคำรามต้องดังครั้งเก่า มีไฟร้อนแผดเผา ในวันคืน มีดังความทรงจำตอกย้ำคมคืนศึกรบได้ผ่านไป ยังเหลือศึกในใจ หนักหนา บินเธอเจ้านางนวลทบทวนเรื่องผ่านมา หยาดน้ำตา รอยยิ้มของโลก ฉันมาถึงดานัง ฟังไว้ความเศร้าโศกโบกโบยบิน ถึงวันสิ้นแรง มีดังปืนคำรามกองดังครั้งเก่า มีไฟร้อนแผดเผา ในวันคืน มีดังความทรงจำตอกย้ำคมคืนศึกรบได้ผ่านไป ยังเหลือศึกในใจ หนักหนา บินเธอเจ้านางนวลทบทวนเรื่องผ่านมา หยาดน้ำตา รอยยิ้มของโลกฉันมาถึงดานัง ฟังไว้ความเศร้าโศกโบกโบยบิน ถึงวันสิ้นแรง ผ่านเรื่องราวถึงอ่าวดานัง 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 ผ่านเรื่องราวถึงอ่าวดานัง
กันละกัดอาสารับเด่นคนเก่าสาวจันเอ้ยไอ้นี่บ่อยากเว้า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 ไอ้ถือสาวโอแม่นน้องอยากสำรองเพราะน้องเองคือนอนร้องเพลงหัวใจช้ำนอนร้องเพลงหัวใจช้ำ
ไม่เซ็นสัญญากับ RS ด้วยกันนะเซ็นสัญญากับ RS นะเนี่ยเสื้อแถวเนี่ยผมขอทายหน่อยพี่ ก็อย่าง อันตัวก็นะ
แต่ก่อนหมู่เฮาสร้างบ้านแปลงเมืองสร้างไปสร้างมาพญาแทนคงเครื่องก็เลยเอาเรื่องไม่เว้นวันคืน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ถูกใจฝนแรงลูกหลานหน้าแห้งไปขายแรงเมืองอื่นไม่กลับมาฟ้าร้องครืนครืนพอลืมตาตื่นน้ำท่วมจานพาน จานพาน จานพาน น้ำท่วมจานพาน น้ำไหลบ่าท่วมนาท่วมไห้ มันท่วมไปอยู่ทุกหย่อมยานมันท่วมดินแดนที่แสนกันดารท่วมเมืองท่วมบ้านอีสานหมู่เฮา ได้ไหมบอกเราเคยร้องขอบ่ได้สางเศร้าให้ฝนเทวามาช่วยบรรเทาก็เลยต้องเศร้าเพราะฝนเทวา เทวา เท วา เพราะฝนเท วา พ่อใหญ่แม่ใหญ่จำได้หรือเปล่าแต่ก่อนหมู่เฮาสร้างบ้านแปลงเมืองสร้างไปสร้างมาพญาแทนคงเครื่องก็เลยเอาเรื่องไม่เว้นวันคืน พ่อใหญ่แม่ใหญ่หนักใจฝนแรงล้านหน้าแห้งไปขายแรงเมืองอื่นไม่กลับมาฟ้าร้องคลืนคลืนพอลืมตาตื่นน้ำท่วมจานพาน จานพาน จานพาน น้ำท่วมจานพาน น้ำไหลบ่าท่วมนาท่วมไห้มันท่วมไปอยู่ทุกหย่อมยานมันท่วมดินแดนที่แสนกันดารท่วมเมืองท่วมบ้านอีสานหมู่เฮา พ่อใหญ่แม่ใหญ่จำได้ไหมบอกเราเคยร้องขอบ่ได้สางเศร้าให้ฝนเทวามาช่วยบรรเทาก็เลยต้องเศร้าเพราะฝนเทวา เทวา เท วา เพราะฝนเทวา เท ว วา เท วา เพราะฝนเทวา
ลำลึกถึงประเสริฐจันดำนะครับ ฝนเทวาพูดถึงเพลงประเสริฐจันดำก็เลยนึกถึงเพื่อนประเสริฐจันดำอีกคนหนึ่งมาที่นี่ด้วยนะครับ นักเขียนอีสานขนานแท้คนหนึ่งพี่ยงยโสธรนะครับนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับมีหนังสือมาด้วยนะฮะ อดีตสสพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยเมื่อเนิ่นนานนมมาแล้วนะครับเป็นนักเขียนเจ้าของคำอ้ายเจ้าของหลายๆเรื่องนะครับยงยโสธร นั่งอยู่ทางโน้นนะครับพร้อมด้วยผลงาน
ชวนดู โอเค
สวัสดีค่ะอะไรนะหอศิลป์ครูตึง
ใช่หอศิลป์คุณตึง
นี่ค่ะ วันนี้มางาน เขามีงานคอนเสิร์ตนะคะ
การกินพะโล้ไหม
ที่หอศิลป์ครูตึง
เนาะไม่ได้เยอะหรอก
อันนี้ภรรยานะคะ
ใช่
คุณครูรักค่ะ ก็เลยมาอุดหนุนยำแหนมข้าวคลุก
ปุ่น
ดูนะ ก็จะมีแหนมก้อน มีข้าวคลุก
ผักอันนี้ผักเก็บจากบ้านเลยนะคะอาจารย์อ้อ
ไหน อ๋อ
ผักอะไรนะคะนี่ใบชะพลู
อะไรใบชะพู อ๋อ งามเลยนี่
ใช่
ใบชะพู พริกแห้ง ขิง พริกสด
ใช่ค่ะ
หอม
ต้นหอม
ถั่ว
ซอย
น่าทานมากค่ะ อันนี้เป็นคุณครูเกษียณแล้วนะคะ <laughs> คุณครูรักค่ะ ยังสาวอยู่เลย ใครจะเชื่อว่าเกษียณแล้ว
ชอบตรงนี้แหละค่ะชอบตรงนี้แหละ
<laughs> ว่าเกษียณแล้วใครจะเชื่อ
ชอบมะนาวเดี๋ยวคุณครูปาดมะนาวไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ น่าทานเนาะ
ใช่
ฮะ
แม่ก็ชอบอะไรที่แบบ
อ๋อใช่ใช่
สวยงามน่ะ
โอ้ย
ใช่ชอบอย่างนี้แหละ
ดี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  กินแล้วทิ้งเลยเนาะ
ไม่ชิมนะการเพราะว่าทำสูตรนี้แล้วแต่จะปาดมะนาวใส่อีกตัวหนึ่ง น่ากินไหมคะ
น่ากิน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 
เชิญอุดหนุนนะคะ เอาถั่วโรยให้ด้วย
พอดีเขามีคอนเสิร์ตค่ะ ก็เลยมาดูคอนเสิร์ต นู่นเวทีอยู่ตรงนู้น
จาน ทุกอย่างใช่ไหม
จ้า เวทีเขาอยู่ตรงนู้นจ้า
แหนมสุกนะคะ
อ๋อค่ะ
หนึ่งก้อน นะคะ แล้วก็ ข้าวทอดสองก้อน นะคะ ต่อมะนาว
ข้าวทอดเหรอ
ใช่ใช่ ข้าวทอดตัวนี้จะเป็นแบบสูตรโบราณอ่ะอาจารย์อ้อ
อืม
สูตรโบราณก็คือใส่มะพร้าวขูดลงไปด้วย หมูสับแล้วก็ไข่
ไอ้หนุ่มมันมา
กับมะนาวหนึ่งชิ้น หนึ่งซีกนะคะ ถ้าเปรี้ยวมากก็จะ
เชื่อมือเราน่ะ แจ๋วเลย
ก็ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เริ่มมีปัญหาก็ถูกเพื่อนสวมเลย
หอมแดง
หอมแดง
ซอย ปรุงรสด้วยพริกป่น
เดี๋ยวต้องทำท่า
ครึ่งช้อนชา
พริกป่น
น้ำปลานิดหนึ่งเพราะว่าข้าวทอดมัน
น้ำปลา
เหมือนมีรสอยู่แล้วนะคะ
รสหน่อย
เฮ้ยมันเราไปจังหวัดน่านเว้ยมันมีศิลปินคนหนึ่งเราเล่าน่านมาให้โอ้อร่อยเว้ย
นี่พอดีคุณหลีเขาสั่งไว้
นี่ยังเหลืออยู่ยังมี
อ่า
พริกจินดาใส่ต้นหอม
ต้นหอม
ค่ะ ซอย
ขิง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
บางคนเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ใส่แล้วแต่
มาที่ไทยนี่มาสร้างภาพ มอบหนังสือ ตัวมาทำท่าตรงนี้
สุดท้ายก็ผักชี ใส่กล่อง
มาเชิญ
เครื่องเยอะมากเลย
ถอยนิดหนึ่งถอยนิดหนึ่ง
พริกแห้ง
ทอดค่ะตามชอบ
พริกทอด
ไอ้แสงมันเข้าหน้า
ใช่ตามชอบขยำสุดท้ายเลย
เขาบอกว่าคนกินมารอคนขายเดี๋ยวงานนี้แซวไอ้รัก โอ้โหภาชนะดีกันไป
ป้าไก่อันนี้ทำแบบสูตรใหม่เลยนะคิดค้นสูตรล็อตที่สาม
ภาชนะดีมากเลยค่ะมีคุณภาพที่สุดค่ะ
ใช่แล้วก็โรยถั่วทอดค่ะ
โรยด้วยถั่วทอดนะคะ
ใช่ ลงสะระแหน่นิดนึง ขายดีมากเลยยังไม่มีเวลานี่เลย
ใบสะระแหน่
ใช่
พี่นี่แหละ
พี่หลีกแกจ่ายเงินไปยัง
ไม่มีแบงค์500
ยังค่ะเดี๋ยว
โอเค
รับของก่อนค่อยจ่ายดีกว่าค่ะ
ได้
เดี๋ยวลูกค้าจะลืมใบชะพลู
ใบชะพลู
อันนี้แหละค่ะของคุณหลีแต่ว่าจะยำทีละถ้วยนะคะ
แกสั่งกี่ถ้วยคะ
ถ้ายำรวมยำ ของพี่120 บาท
120 บาทอ่ะเดี๋ยวห่นูมาเอาเอง
ใช ใช่ เอาไปก่อนไหมอันที่หนึ่ง
อ่าค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ดูหน่อยอ้อน่าทาน
แล้วค่ะ หยิบช้อนเองเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวผักถ้าไม่พอมา รับเพิ่มเลยนะคะ
ค่ะ ได้นะคะ
สองกล่องเนาะ
ค่ะ120วางแบบนี้นะคะ
โอเค
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาตาถ่ายรูปแม่รักหน่อย
แม่ขายดีมากเลยทำไม่ทัน
ไปตาไปช่วยแม่ เดี๋ยวให้ตานั่นแหละเป็นคนช่วย